เอาละครับฝากสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่ผมรายการ sky gameningTV เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะ ก็จะมา cast Attack on Titan นั่นเองนะครับสำหรับตอนที่ในเล่มที่ สิบเอ็ด นะฮะก็คือตอนที่แอนนี่เนี่ยสู้กับเอเลนนั่นเองนะครับถามว่าการต่อสู้ครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ก็เออเดี๋ยวมาฟังในคลิปนี้กันเลยนะฮะใน อี พี ที่ แปด นะฮะก่อนที่เราจะไปชมกันนะ กดแชร์กด Subscribe ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็กดติดตามคลิปของผมแล้วกดไลค์เลยฮะ เออ เอาไงก็ได้ครับ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ถ้าอยากให้ลงคลิป เอ่อ ปะทะการปะทะของใครนะฮะก็ ข้างล่าง เออ อ่ะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ เราผมจะอ่านทุก เอ่อ คอมเมนต์เลยนะครับ ว่าจะคอมเมนต์ไหนนะครับ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาดูด้วยล่ะ โอเคนะครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันว่า Attack on Titan นะฮะ ก็จะจุดเริ่มนะฮะ ก็จะเริ่มตอนแบบเดิมความเดิมนะฮะ ความเดิมก็การเดิมพันนะฮะ แอนนี่ก็บอกมาว่าการเดิมพัน เออมันของฉันมัน จะเริ่มเพียงเท่านี้นะแล้วก็แปลงร่างเป็น เอ่อแอนนี่นั่นเองนะครับอ๋อโอเคนะครับนะครับ ก็ นะฮะก็จุดเริ่มหมุดสงครามก็ผมบอกไปแล้วนะว่ามันแปลงร่างแล้ว เราก็จะมาเริ่มตอนใหม่นะฮะ พอมาตอนใหม่เป็นตอนที่ ยี่สิบห้า ใน Attack on Titan ซีซั่นหนึ่งนั่นเองครับ แต่ว่าในเล่มมันจะเล่มเป็นตอนเป็นเล่มที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือการต่อสู้ของ แอนนี่กับเอเลนนะฮะ ก็ได้เริ่มหลังจากที่เอเลนถูกหินทับนะฮะ แล้วก็ถูก เอ่อเหล็กแทงนะฮะ ครับ เอเลนครับลุกขึ้นมาอย่างกล้าหาญครับ เหล็กมันค่อยแทงลึกเข้าไปเรื่อยใช่ไหม แล้วตอนนี้ครับ เอเลนครับ ได้เอ่อนึกถึงพลังของตัวเองแล้วฟ้าก็เปี้ยงลงมาครับ จากนั้นครับเอเลนก็เป็นไททันนั่นเองนะฮะ ก็ตามที่แบบแปลงร่างทุกครั้งนะฮะ ถ้าเลือดออกก็เป็นไททันได้นะครับ ก็ นะครับแล้วจากนั้นเอเลนก็สู้ไปสู้มาผลที่สุดครับ ก็เอเลนก็กลายเป็นร่างไฟก็กระโดดลงมาฟัดกับ แอนนี่ครับ แอนนี่แขนขาดเลยนะครับ บอกให้รู้แขนกระเด็นแบบ ตอนเอเลนจะแปลงหก หกสิบเมตรนะแขนเอเลนก็ขาดเหมือนกันนะครับ ก็เหี้ยเสียงรถนะฮะ ก็แขนเอเลนก็ขาดเหมือนกันเลยนะครับ แล้วสู้กันไปสู้กันมาในร่างไฟเอเลนก็หายเป็นร่างไฟแอนนี่ครับพยายามจะเอ่อใช้เล็บนะฮะแล้วก็กลายเป็นเล็บสีฟ้า เล็บเอ่อเล็บไอ้เนี่ย ห่อหุ้มนะฮะก็เกาะขึ้นไปบนกำแพงนะฮะพอเกาะขึ้นไปใช่ไหมครับ ก็ ไม่ได้อะไรครับ มิกาสะนะครับ อุ้ย มิกาสะนะฮะก็รีบพุ่งไปฟันนิ้วหลุดลงมานั่นเองนะพอฟันนิ้วหลุดลงมาก็เสร็จเอเลนสิครับอยู่ข้างล่างเอเลนซัดเต็มเหนียวเลยครับเรียบร้อยครับหัวขาดแล้วก็เกิดพลังมรสุมอะไรไม่รู้มากมายนะฮะอ๋อก็จบกันมาแล้วนะฮะอันนี้ผมย่อๆนะไม่ได้เอาจริงนะฮะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเพียงคลิปย่อๆนะเพื่อให้รู้เฉยๆไงเผื่อคนยังไม่ได้ดูนะครับก็ โอเคแต่ถ้าทั้งตอนนี่เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะฮะบ๊ายบาย